Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เกี่ยวเสร็จนี่ก็หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขนไปขายเห็นเขาว่าเห็นหนู หนูไหนเนาะหนูปากแดงหรือเปล่า <laughs> ไหน เอาแย่งไม้กันอีก <laughs> ไม่ใช่หนูตัวเล็กหรอ <laughs> โอ้ อุตส่าห์วิ่งมา
รถอย่างนี้นะจะได้งานหรอ
ค่ะ เอาเพิ่งรู้นะ อันนี้เขาว่าเขาเพิ่ง
ตั้งเขา
ซื้อมา เล่นปีนี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ใส่คันใหญ่เลย เอาไปขายไม่หมดจะได้ขับเที่ยวเยอะ
อันนี้รถเขากี่ปีแล้วนี่เราไปซื้อต่อมา
อันนี้มันเป็นรถตัวเก่านั่นเองแต่เขาน่าจะใช้ดียูสภาพมันอยู่สวยอย่างเกี่ยวไม่มีปัญหาเลยขนาดซื้อมาปีแรกเลย
เนาะ ค่ะ
ซื้อมาเกี่ยวเลยนี่
ว่าแต่เขาเล่นรถนานแล้ว
ไม่เขาเพิ่งเล่น
อ๋อ
ต้องไม่ได้บอก
ฮะ อยู่หน้ารถมาเปิดเอา
เขามีแล้วเขาชอบเนาะ
หนูว่าสวยอยู่นะรถสวย เพิ่งเล่นปีแรกได้รถคืออยู่เนาะ เพิ่งเล่นปีแรกได้รถคืออยู่นะนี่ สวยเลย เด็กรถ <laughs> ฝนก็จะตก ฝนจะตก ร้อน ไม่ใช่ข้าวหนักราคาจะลงบ่ ข้าวหนักไม่ใช่ราคาจะลงบ่ เนาะ
ข้าวยิ่งเยอะยิ่งลงอ่ะ
ใช่ ขึ้นแต่แรกๆเลยพอคนเริ่มเกี่ยวปุ๊บราคาลงเลยแหละ
แต่ลงสีไปขายต่อไม่ลงนะแต่มันมาลงแต่ที่เรานี่แหละ ไอ้นาก็ต้องทำไอ้ข้าวก็
ข้าวถูก หมดแล้ว
ไอ้นาก็ต้องทำเอาข้าวไปขายให้เขาตีราคาให้อีก
<laughs> จะตก
เขาจะไปดูอะไรรู้ครับ เอา
ไปค่ะ เดี๋ยวเราขนข้าวไปขายกัน
มันไม่กลับรถโอ้งงมัน
<laughs>
มีรถมันยอมกลับ
ให้รถเกี่ยวนำเผื่อติด <laughs> ตรงไม้นั่นแหละไม่ได้กลัวตรงไหนอะเห็นตรงไม้รองไว้
ให้เด็กใหม่ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงโรงสีข้าวแล้วนะคะกำลังแทงข้าว ไปตรวจอีกทีค่ะ เอามาขายที่โรงสีข้าวพูนศักดิ์นะคะ มาจาก บ้านชัย ก่อนถึง สี่แยกอำเภอปราสาทจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามโรงน้ำ มากับลูกเจ้าของนาค่ะ ตาแกไม่ได้มาแกให้ลูกแกมา เห็นแต่ราคาข้าวเก่าหน้าโรงสี ข้าวสดยังไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ จะถึง12 บาทหรือเปล่า อ้าว เอ้า อันนั้น ตาช่าง ทำไมได้ขี่ขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ หรือยังไง อันนี้มุกก็ไม่เคยมาขายที่นี่นะ เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน มาเจอรถเหรอ ว่าจะลงมาดูข้าวว่าข้าวไหลหรือเปล่า มาเจอรถเหรอ สวัสดีค่ะ เอามาจากไหน ฮะ ขอได้ไหมธงเนี่ยนะ <laughs> เสียภูมิ เสียภูมิ <laughs> ใส่มันหนักรถไม่ต้องใส่ไรเบา ไม่ได้ไปขายตะเมาะบ่ ลำดวน บ่ ก็จะลงมาดูนะ ฮะ ที่ไหน ฮะ นี่นะ ยังไม่รู้เลยกำลังเอาข้าวไปตรวจดู เกี่ยวเอามาจากบ้านไซอ่ะ ค่ะ มาขนอยู่บ้านไซ ก็ เขาติดต่อมาขน ตอนแรกเขาติดต่อพวกไอ้บังเลยอะวุ้น กับพี่อัน บอ แล้วมันไม่มา เขาก็เลยตามหนูมา บอกเห็นมาจะเอารถเกี่ยวมาเพิ่มอีกอยู่อุ้มใหญ่ ค่ะ <laughs> จะลงมาดูตูด กลัวข้าวไหล ไม่ไหลหรอกมาถึงแล้วนะใส่ถุงปุ๋ยเอานะคะไม่ ร้อน จอดดีๆเด้อตะฟูม ไหลชนไม่มีเงินซื้อให้ใหม่เลยเนี่ย <laughs> เบรกมือไม่ค่อยอยู่ค่ะ รถรอ อุ้ยสารตายมาเจอกันเฉย อยู่ตรงไหนจ้า ดึงถุงปุ๋ยอยู่ดากออกให้น้ำเด้อจ้า นี่ค่ะ เทแถวนี้นะคะ เทตรงไหนบ่ เดี๋ยวบอกเขาดึงถุงปุ๋ยอยู่ตูดออกให้ด้วย ตอนยกดำดึงถุงปุ๋ยอยู่ตรงตูดออกให้ด้วยเด้อ ลองตูดไว้นะ ใช่อีก ใส่เลยแหละ <laughs> หมดแล้ว ถุงปุ๋ย เหลือกลับมาอันเดียว <laughs> ใส่มาสอง หายหนึ่ง โดนข้าวทับมั้ง ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มุกก็กลับมาจากขายข้าวแล้วนะคะ ก็เพิ่งไปส่งเจ้าของนาที่บ้านเสร็จ กำลังจะกลับบ้านค่ะ แวะซื้อน้ำมากินแก้วนึง ก็ได้บอกพี่ๆนายหน้า แล้วก็พี่ๆรถเกี่ยวแล้วนะคะ ว่ากลับบ้านแล้ว ไปเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ มุกลงไปซื้อน้ำ ค่าขนมุกไม่เรียกเอานะคะ ก็จะให้พี่ที่ให้มาขน ที่เป็นนายหน้าเลย ก็ให้เขาจัดการเลย แล้วก็ค่อยมาเคลียร์กันทีหลัง จะถูกจะแพงก็อยู่ที่พี่เขาจะเรียกเอานะคะ มุกไม่ได้เรียกก็แล้วแต่จะให้ แค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าเป็นเขตแถวบ้าน หรือไม่ผ่านนายหน้า มุกจะคิดเอาเองโดยตรงนะคะ เหมือนที่ผ่านมาที่มุกขนอยู่บ้านโคกสะอาดนะคะ โคกสะอาด ถ้าวิ่งจากบ้านมุกมาที่โคกสะอาดก็ อ๋อ จะถ่ายวิดีโอก็ไม่บอก คันข้างหน้าเขาถ่ายวิดีโอ มุกตีเข้าเลนนี้ <laughs> ไข่บ่ <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิปไม่ได้มอง ไม่งั้นจะไม่ตีออกขวาให้เขาได้ถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> เขาถ่ายไม่เห็นหรอกเมื่อกี้ ก็ที่มุกขนอยู่โคกสะอาด วิ่งจากโคกสะอาดไปลงสีนะ ที่ลำดวน ขาเดียวมัน 30 โลหน่อยๆ นั่นเลยค่ะ ไปกลับก็ 60 กว่าโล ไม่รวมขี่จากบ้านไปโคกสะอาดนะคะ ก็คือเอาแค่ระยะทางจากที่ขนไปที่ขายไปกลับ 60 กว่าโล มุกเอาแค่ 1,500 นะคะ <laughs> ก็คือขนเข้าบ้านให้หนึ่งเที่ยว แล้วก็ขนไปขายอีกหนึ่งเที่ยว มุกเอาแค่ 1,500 นะคะ ก็ถามเขาอยู่นะว่า มุกเอาราคานี้น่าเกลียดไหม แพงไหม หรืออะไรยังไง เขาว่า ราคานี้แหละ ก็เลยเอาแค่นี้ มุกก็ถามเขาแหละว่ามุกจะเอา 1,500 นี่น่าเกลียดไหม กลัวเขาว่าแพงอะไรเงี้ย <laughs> มุกก็เอาแค่นั้นนะคะ ถ้าวิ่งจากบ้านมุกไปที่ขนนี่คือไกลนะ เหมือนอย่างวันนี้ จากที่ขนไปขาย ตีไปไปกลับ 40 โลได้มั้ง แต่จากบ้านมุกมานี่อ่ะโคตรไกล <laughs> อันนี้ก็วิ่งจากบ้านมานี่ ไกลแหละเอ้า ไม่รู้จะบอกว่ากี่โลดี แต่ก็ไกลอ่ะ ไม่รู้ถึง 20 โลไหมนะ เดี๋ยวถ้ามีงานช่วงสิ้นเดือนแหละ ถ้าเกิดว่าได้มาขนแบบทุกวันทุกวันจะเอารถมาจอดไว้ร้านพี่หมูนะคะ ที่ขายต้มเนาะ แล้วก็ค่อยขี่มอไซค์เอา มันจะได้ประหยัดกว่านะคะ ถ้าขี่รถดัมไปกลับทุกวันทุกวันนี้ไม่ไหวค่ะ ไกล เดี๋ยวจะมีงานมาขนอีกเลยค่ะ ก็สรุปว่าได้ 11 บาท 20 นะคะ แล้วก็ข้าวที่ขนไป 4 ตัน 4 หน่อยๆค่ะ เป็นเงินได้เงินสดมา 49,000 หน่อยๆอีกแหละ <laughs> ต้องมีคำว่าหน่อยๆ เพราะว่ามันมีเศษนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ มุกก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ บ่าย ไม่รู้บ่ายกี่โมงแล้วอะ หิวข้าวมาก ก็มาคนเดียวค่ะ จนพี่หมูแซวทำไมไม่เอาคนมาช่วย ใครจะมาช่วย ไปไหนก็ไปคนเดียว จนยืนถ่ายคลิปรอบหลังอ่ะ ใช้พี่ที่เป็นเด็กรถเกี่ยวอ่ะ ขึ้นไปทำให้นะคะ <laughs> ถ้าทำเองก็ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ ก็เลยใช้เก๋ เพราะว่ามาคนเดียว ไปไหนก็ไปคนเดียวอะค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมุกขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ ค่อนข้างไกล เจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ